คันนี้ก็เป็นรถที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ Nissan Kicks ครับจริงๆมันเป็นรถที่ขับดีขับสนุกมากเคลมเยอะมากนะครับอันนี้ขอบอกเลยว่านิสสันผมว่าไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมโป้ง Motorbike On Tour นะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากทำงานพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ได้หยุด 2 วันนะครับ แต่ก็มีงานที่ต้องทำก็คือส่งรายงานเรื่องเงินเดือนกับ PA มาพูดถึงว่าหลังจากที่เลิกขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้รถอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น Nissan Kicks e-Power นะครับ จะมาพูดถึงรถคันนี้กันนะครับ ว่าทำไมผมเลือกใช้คันนี้นะครับ ตอนนี้อายุของ Nissan Kicks e-Power ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เกือบจะ 3 ปีแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ Nissan Kicks e-Power นะครับ ปี 2022 มันจะมี 2 รุ่นนะครับ ในไทยมันจะมีตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวท็อปจะอยู่ที่ 1 ล้านครับล้านนิดๆนะครับ แล้วพอมาปี 22 ก็จะมีการ minor change นะครับ ก็คือปรับระบบ e-power ใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่ให้มากขึ้น แล้วก็ปรับลดราคาลงสำหรับ Nissan Kicks e-Power ในปี 22 ขึ้นมานะครับ ก็จะมีการปรับเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่เอาไว้ขับเคลื่อนความแรงมากขึ้นนะครับ เป็นแรงบิด 280 นะครับ แล้วก็แรงม้า 136 แรงม้านะครับ ตั้งแต่ปี 2021 ลงไปนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์คนละตัว แล้วก็แบตเตอรี่เล็กกว่านะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 2 กิโลวัตต์ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่สนใจในรุ่นนี้อยู่นะครับ จริงๆมันเป็นรถที่ขับดีขับสนุกมาก แรงอัตราเร่งดี วิ่งในเมืองประหยัดมาก จากประสบการณ์ตัวเองเลยนะตั้งแต่ใช้มาตอนนี้ปี 2025 ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนจะครบ 3 ปีนะครับคันนี้ผมออกมาวันที่ 3 เดือนตุลานะครับ ปี 2022 ก็อีกไม่กี่วันก็จะครบแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 สิงหาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะครบ 3 ปีนะครับ ต้องเคลมอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับรถใหม่นะครับสำหรับผม ทั้งที่มันเป็นรถประกอบในไทยส่งขายญี่ปุ่น แต่ว่าเคลมเยอะมากนะครับ อย่างชิ้นแรกเลยนะครับที่เคลมก็คือคอมแอร์ซึ่งหลายๆคันเนี่ยเจอปัญหาคือขับไปแล้วแอร์ไม่เย็น เขาก็ตรวจเช็คปัญหาจนพบนะครับพบว่าเป็นที่ชิปของคอมแอร์ตัวหนึ่งนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ หรือมันทำงานผิดปกติแอร์ก็เลยไม่เย็นนะครับคอมแอร์ก็ไม่ใช่ของยี่ห้อไม่ดีนะครับ เป็นของ Panasonic ก็เป็นชิ้นแรกเลยที่นิสสันเรียกกลับไปเปลี่ยนนะครับ ในรถที่มีเลขตัวถังเนี่ยตั้งแต่นี่ถึงนี่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเลขอะไรนะครับ ทุกคันนะครับกลับไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการก็มีการเปลี่ยน คอมแอร์ออกนะครับแล้วก็อัดน้ำยาแอร์เข้าไปใหม่นะครับอันนี้คือเคลมที่ 1 แล้วนะครับต่อมาเคลมที่2นะครับหลังจากใช้มารู้สึกว่าจะประมาณสักไม่ถึงปีนะครับช่วงแรกๆเลยพอถอยออกจากบ้านปุ๊บลองขยับพวงมาลัยมันดังกึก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 นะครับก็เลยเอาไปให้ศูนย์บริการเช็คซึ่งศูนย์บริการก็อันนี้ขอบอกเลยว่านิสสันผมว่าไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับผมเข้าไปเช็คปุ๊บมีคิดค่าแรงอีกต่างหากนะครับตอนนั้นพอรอบหลังที่มันมีปัญหาผมไปเช็คที่จังหวัดอุดรนะครับไม่มีค่าแรงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจังหวัดที่ผมอยู่ผมก็แปลกใจเหมือนกันรถก็ออกที่นี่นะครับแต่พอเอาเข้าไปเช็คมีการคิดค่าแรงอีกต่างหากนะครับชิ้นนี้นะครับก็ได้เคลม rack พวงมาลัยไปนะครับ rack มีปัญหาชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่นิสสันนะครับได้ข่าวว่า Honda ก็มีนะครับตัวอย่างเช่นพวก Civic CRV แบบนี้ก็มีอาการ rack พวงมาลัยมันดังเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชิ้นที่2แล้วต่อมาชิ้นที่3ครับชิ้นที่3เนี่ยเจออาการตอนที่ผมขับไปหนองคายนะครับตอนนั้นจะไปจีนนะครับนั่งรถไฟไปจีนก็ขับไปถึงทางออกจากอุดรนะครับก่อนเข้าอุดรก็เริ่มมีอาการละพอออกจากอุดรนี่ชัดเลยนะครับว่าโช้คหลังเนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เราวิ่งผ่านถนนไม่เรียบครับสมมติอันนี้เป็นเส้นคอนกรีตเนาะพอมันผ่านไปปุ๊บด้านหลังมันดังตึง มันไม่หน่วงนะครับโช้คเนี่ยมันมีหน้าที่หน่วงไม่ให้สปริงมันดีดเร็วเกินไปใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เหมือนกับว่าพอเราผ่านไอ้ตัวพื้นที่ไม่เรียบปุ๊บมันดีดจนสุดแล้วมันดังตึ้งเลยก็เลยเอากลับไปให้ศูนย์ที่อุดรดูนะครับว่ามันเป็นอะไรผมให้เจ้าหน้าที่ขับเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่ามันปกติอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่เราใช้รถมาตลอดเราก็จะรู้ว่าโช้คเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันแข็งผิดปกติก็เลยเอาคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถนะครับทีแรกเนี่ยอาการมันไม่ชัดเขาก็เลยยังไม่ให้เคลมผมก็เลยเอาคลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถเนี่ยส่งให้กับศูนย์บริการนะครับให้ศูนย์บริการส่งต่อไปที่นิสสันมอเตอร์ต่อสุดท้ายก็เลยได้เคลมโช้คหลัง1คู่แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอีกนะครับเนื่องจากว่าโช้คหลังเนี่ยมันเป็นของโตกิโกะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวเดิมนะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นอีกถ้าเกิดมันเป็นอีกนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแบบอัปเกรดไปเลยนะครับเอายี่ห้ออื่นใส่เอายี่ห้อ after market ที่ดีๆหน่อยใส่ไปเลยนะครับอันที่4เนี่ยหลายคันเจออาการนี้นะครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนอาจจะรำคาญนิดหน่อยนะครับไอตัวบังแดดด้านหน้านะครับบนกระจกตรงคนขับเนี่ยเวลาเราเปิดดันไปปุ๊บนะครับมันไม่สุดมันจะตกลงมานิดนึงเหมือนกับไอ้ตัวล็อกมันล็อกไม่อยู่ก็จริงๆมันไม่ได้ตกมามากนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราเริ่มรำคาญละมันจะสุดก็ไม่สุดนะครับก็เลยติดต่อไปที่ศูนย์อุดรเหมือนเดิมครับพอไปศูนย์อุดรเสร็จทีแรกเจ้าหน้าที่ก็ ไม่มั่นใจว่าเคลมได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำเคลมไม่มาวันนั้นผมไม่แน่ใจว่าไปวันเป็นวันหยุดน่าจะวันเสาร์นี่แหละครับ ก็เลยทำเรื่องไว้นะครับ พอเจ้าหน้าที่เคลมมาปุ๊บเขาก็ให้เคลมได้ เพราะว่านิสสันตัวนี้มันประกันอยู่ที่ 3 ปีนะครับ แบบประกันจากนิสสันมอเตอร์ประกันรับประกันคุณภาพ สุดท้ายก็ได้เคลมเปลี่ยนนะครับที่บังแดดด้านหน้าด้านบนตรงนี้ ซึ่งราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาทีหลังแล้วเปลี่ยนเองราคาอยู่ประมาณ 8-9 พันเลยนะครับ แพงมาก ต่อมาครับอันที่ 5 นะครับ อันที่ 5 คือท่อน้ำยาแอร์นะครับ มันจะมีพลาสติกตัวหนึ่งนะครับเป็นบังลม สมมติตรงนี้เป็นกระจังหน้ารถนะครับ แล้วก็มันจะมีท่อน้ำยาแอร์อยู่แบบนี้ ทีนี้น่ะท่อน้ำยาแอร์มันจะอยู่ค่อนข้างต่ำหน่อย ไอ้ตัวพลาสติกบังลมเนี่ยมันขยับได้ครับ มันขยับมาปุ๊บแล้วมันก็ขูดตรงท่อน้ำยาแอร์นะครับ เวลารถวิ่งไปมันก็เสียดสีนะครับ เป็นร่อง ก็เลยเอาเข้าศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ทำการเคลม ตัวนี้เปลี่ยน part เลยนะครับท่อเดิมเป็นท่อเล็กๆนะครับเขาก็เปลี่ยนให้มันหนาขึ้นใหญ่ขึ้น อันนี้ถือว่าผมว่าแก้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวพลาสติกที่มันขยับได้ตัวนี้เขาก็ยิงพุกจากด้านใต้กันชนนะครับขึ้นมายึดไว้นะครับไม่ให้มันขยับก็จบไปนะครับ แล้วล่าสุดนะครับก็มีหนังสือจากนิสสันมอเตอร์มาที่บ้านอีกแล้วนะครับ ให้ไปเช็คกล่องควบคุม ABS เพราะว่าในรถบางคันนะครับ ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราขับไปอยู่แล้วรถคันหน้าหยุดนะครับ รถมันก็จะหยุดด้วย 3 วิหรือ 4 วินี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ แต่ปรากฏว่าบางคันมันไม่หยุดครับ มันไหลต่อ แต่ผมไม่ค่อยให้มันหยุดเอง ส่วนมากผมจะเบรกเองไว้ก่อน ทีนี้เขาก็เลยให้ไปเช็คกล่องควบคุมแรงดัน ABS ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่าสำหรับคันนี้ก็อัปเดตกล่องควบคุมเฉยๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันมีปัญหาในบางคันนะครับ ก็จบ 6 อย่างนะครับ 6 อย่างที่เคลมไปนะครับ ก็มีคอมแอร์ rack พวงมาลัย โช้คหลัง ที่บังแดด ท่อน้ำยาแอร์ แล้วก็กล่องควบคุม ABS ซึ่งมันไม่ควรเกิดในรถใหม่อายุตอนนี้จะเข้า 3 ปีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาในการเคลมนะครับ ระบบหลังบ้านของนิสสันนี่ค่อนข้างที่จะ support ลูกค้านะครับ แต่ว่าไปตายตรงศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการเนี่ยแต่ละศูนย์มาตรฐานไม่เหมือนกัน แล้วก็ผมว่า มันไม่มีมาตรฐานศูนย์บริการอย่างบางทีเราเอารถไปเช็คระยะใช่ไหมครับ บางศูนย์ก็จะอัปเดตเข้าในแอปให้ หรือว่าปั๊มสมุดในรถให้ แต่บางศูนย์ก็ไม่ปั๊มครับ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมไปที่หนองบัวลำพูนะครับนิสสันหนองบัวลำพูก็ไม่ได้ปั๊มในสมุดให้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อมูลในไอ้บัตร Safe Safe ผมนะครับ เพราะว่า Safe Safe เนี่ยมันได้มาตอนซื้อรถนะครับ มันแถมมามูลค่าประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็คือเขาก็ต้องหักเอาเงินจากตรงนั้นนะครับ ไปจ่ายเป็นค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ค่าเช็คระยะอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าถ้านิสสันจะปรับปรุงอย่างแรกเลยนะครับ ควรจะปรับปรุงที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ เพราะว่าศูนย์บริการคุณยังไม่มาตรฐาน ทั้งที่รถขับสนุกมากนะครับ แต่ถ้าถามว่าย้อนเวลากลับไปจะซื้อไหมคันนี้ ถ้าเป็นราคาณตอนนี้นะครับเทียบกับยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นๆนะครับตอนนั้นผมซื้อมา 909,000 นะครับตอนนี้ตัวเลือกเยอะมากครับผมอาจจะเลือกตัวเลือกอื่นก็ได้เพราะว่าหลายยี่ห้อหลายรุ่นก็ทำราคาลงมาแข่งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับรถที่หลังจากไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใช้คันนี้นะครับวันละ20 โลช่วงแรกก็บ่อยหน่อยนะครับไปทั่วเลยไปจันทบุรีไปเชียงใหม่นะครับบางทีเย็นวันศุกร์ไม่รู้จะทำอะไรขับรถไปเชียงใหม่ก็มีนะครับจากนี่ไปเชียงใหม่มันก็ประมาณ 400-500 โลนะครับปัญหาต่างๆที่ผมเคลมไปเนี่ยเขาแก้จนหมดแล้วถ้าใครซื้อตอนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับคุณก็จะได้รถที่ตั้งประกอบเป็นคนเดียวกับคนที่ประกอบส่งไปขายญี่ปุ่นนะครับก็เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นโอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้น่าจะเป็น EP5 นะครับของ Motorbike On Tour หลังจากไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ